สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง โหราพยากรณ์ทำนายฝัน ในคลิปนี้ EP นี้ เราจะมาทำนายความฝันกันนะคะ 7 ความฝันที่บ่งบอกว่าคุณจะได้บ้านใหม่รถใหม่ ความฝันของมนุษย์นั้นมักจะเป็นดั่งสัญญาณลึกลับ ที่สะท้อนถึงอนาคต และโชคชะตาที่กำลังจะมาถึง หลายครั้งความฝันก็เป็นเพียงภาพสะท้อนของจิตใต้สำนึก แต่หลายครั้งก็เป็นสัญญาณนำพา ข่าว ดีและสิ่งดีๆเข้ามาสู่ชีวิตโดยเฉพาะเรื่องบ้านใหม่ รถใหม่และเงินเงินทองทองที่กำลังจะไหลมาแบบฟลุกฟลุก ความฝันที่หนึ่งฝันว่าได้กวาดบ้านปัดกวาดเช็ดถู การฝันเช่นนี้ถือเป็นสัญญาณว่าคุณกำลังจะได้บ้านใหม่ หรือมีการปรับปรุงบ้านเก่าให้ดีขึ้นกว่าเดิม บ้านที่เคยเงียบเหงาจะเต็มไปด้วยสิริมงคล คนมีคู่อาจได้ซื้อบ้านหลังใหญ่เพื่อสร้างครอบครัว ส่วนคนโสดก็มีเกณฑ์ได้ย้ายที่อยู่อาศัยใหม่ และพบกับข่าวดีเรื่องงานและการเงิน เลขนำโชค 1 9 7 4 1 6 7 8 ความฝันที่สองฝันว่าขับรถใหม่ หากฝันว่าคุณได้ขับรถใหม่หรือมีคนซื้อรถให้แปลว่าโชคลาภกำลังจะไหลมาการเงินจะสะพัดมีโอกาสได้รถใหม่จริงในชีวิตจริงการงานก้าวหน้าธุรกิจรุ่งเรืองสำหรับคน มีคู่การเดินทางไปต่างถิ่นหรือต่างประเทศจะนำพาเงินเงินทองทองเข้ามา เลขนำโชค 2 8 9 8 7 1 2 3 ความฝันที่สามฝันว่าได้กุญแจ กุญแจเป็นสัญลักษณ์แห่งการเปิดประตูชีวิตใหม่ บ้านใหม่รถใหม่ หรือโอกาสใหม่กำลังรออยู่คน มีคู่อาจได้สร้างเรือนหอเป็นหลักฐานมั่นคง คนโสดมีโอกาสพบรักใหม่ที่จริงจัง และพาไปสู่การสร้างครอบครัวพร้อมทั้งได้ข่าวดีเรื่องการลงทุนและทรัพย์สิน เลขนำโชค 5 6 2 2 9 6 7 8 ความฝันที่ 4 ฝันว่าได้ทองหรือเครื่องประดับ ทองเป็นตัวแทนของเงินเงินทองทองและความมั่งคั่งหากฝันว่าได้ทองได้สร้อย หรือได้แหวนบ่งบอกว่าทรัพย์สินกำลังจะเพิ่มพูน คุณมีเกณฑ์จะได้ซื้อบ้านหรือรถด้วย น้ำพักน้ำแรงของตนเองฟลุกฟลุกยังมีโชคลาภจากการเสี่ยงดวงอีกด้วย เลขนำโชค 9 9 1 0 8 4 5 6 ความฝันที่ 5 ฝันว่าได้จับปลาใหญ่ ปลาใหญ่คือความอุดมสมบูรณ์และโชคลาภ ฝันนี้คือสัญญาณแห่งการได้ครอบครองสิ่งที่มีค่ามาก เช่นบ้านใหม่รถใหม่หรือที่ดินคน มีคู่จะมีข่าว ดีเรื่องการมีสมาชิกใหม่ในครอบครัว ส่วนคนโสดจะได้พบรักที่พัฒนาไปไกลเกินคาด พร้อมทั้งมีเงินเงินทองทองไหลมาแบบไม่ขาดสาย เลขนำโชค 7 8 9 3 8 1 1 7 ความฝันที่ 6 ฝันว่าได้แต่งบ้านใหม่ ถ้าคุณฝันว่ากำลังตกแต่งซ่อมแซมหรือซื้อเฟอร์นิเจอร์ใหม่เข้าบ้าน หมายถึงชีวิตกำลังจะเปลี่ยนไปในทิศทางที่ดียิ่งขึ้น คุณอาจได้บ้านใหม่จริง หรือมีคนมอบทรัพย์สินให้แบบฟลุกฟลุกคน มีคู่จะได้สร้างชีวิตครอบครัวที่มั่นคง และมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง เลขนำโชค 2 4 6 7 0 6 7 8 ความฝันที่ 7 ฝันว่าได้ขึ้นบ้านใหม่ นี่คือสัญญาณที่ตรงที่สุดของการได้บ้านใหม่ หากฝันว่าได้ขึ้นบ้านใหม่จริงๆ แสดงว่าคุณจะได้รับข่าว ดีอย่างยิ่งใหญ่ทั้งบ้านรถและทรัพย์สินมหาศาลการงานก็จะรุ่งเรืองเงินเงินทองทองจะไหลมาแบบไม่หยุดคน มีคู่จะมีความสุขในชีวิตสมรสส่วนคนโสดจะได้คู่ที่ช่วยกันสร้างฐานะอย่างมั่นคง เลขนำโชค 9 8 1 3 5 7 6 7 8 สรุปแล้วความฝันทั้ง 7 ประการนี้ถือเป็นสัญญาณแห่งสิ่งดีๆ และข่าวดีที่กำลังจะไหลมาสู่ชีวิตคุณไม่ว่าจะเป็นบ้านใหม่รถใหม่ หรือทรัพย์สินเงินทองล้วนแล้วแต่เป็นพลังบวกที่จะเปลี่ยนแปลงอนาคตของคุณให้มั่งคั่ง ร่ำรวยและมีความสุขยิ่งขึ้น สรุปสุดท้ายนี้ อย่างไรก็ดี ขอให้ทุกคนที่มีโอกาส เข้ารับชมรับฟังคลิปนี้ ต้องตั้งมั่นอยู่ในความขยันหมั่นเพียร เป็นทุนเดิมแล้วเมื่อดวงเปิด สิ่งดีๆเหล่านั้น จะเข้ามาไม่ขาดสายและ ขอให้สิ่งดีๆจงบังเกิด กันทุกผู้ทุกนาม เป็นดังใจปรารถนา ทุกประการ ด้วยเทอญ สาธุ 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 สวัสดี ขอบคุณค่ะ